สวัสดีค่ะ อันนี้ป้าหน่อยนะคะ วันนี้เพจป้าหน่อยค่ะ อันนี้วันนี้ประเพณีของที่วัดแสงธรรมค่ะ วัดแสงธรรม ก็คือเป็นประเพณีกวนข้าวกวนข้าวทิพย์ค่ะ กวนข้าวทิพย์ค่ะ ต้องใช้คนเยอะ เดี๋ยวต้องดูข้าวของก่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเครื่องที่จะกวนข้าวทิพย์นะคะ แล้วก็มีคนต้องใช้คนหลายคนมาช่วยกันปรุง ช่วยกันทำช่วยกันกวน นี่ค่ะป้าหน่อยค่ะเพจป้าหน่อยค่ะ อ้าว นี่ <laughs> กลุ่มคนมีแต่สาวพรหมจรรย์เท่านั้นนะกวนข้าวทิพย์ค่ะ <laughs> สาวพรหมจรรย์ทั้งนั้นเลยเนี่ย <laughs> สาวน้อยสาวพรหมจรรย์เนี่ยวันนี้เพจป้าหน่อยนะคะ วันนี้ป้าหน่อยมาค่ะ วันนี้ป้าหน่อยมามาถ่ายประเพณีคือประเพณีกวนข้าวทิพย์ทุกปีเขาจะมีการกวนข้าวทิพย์ค่ะ นี่ค่ะ นี่มีแต่สาวพรหมจรรย์ผู้บ่าวพรหมจรรย์นั่นเนี่ย <laughs> เนี่ยเขามีเก้าอี้ไว้นั่งตัวสำรอง <laughs> เวลาคนเหนื่อยแล้วเขาก็จะต้องมาเปลี่ยนกันนะเพราะว่ามันจะหยุดไม่ได้ไม่งั้นมันจะไหม้ค่ะ เพราะถ้าเราหยุดแล้วมันก็จะไหม้เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> นี่ก็คือผู้ประกอบผู้ประกอบเครื่องทำเครื่องทำเครื่องเอาไว้นี่ค่ะอ้าววันนี้เอาไปลง YouTube นะคะ ลง YouTube <laughs> เอายายยิ้มสวยๆวันนี้จะลง YouTube ค่ะ <laughs> สาวพรหมจรรย์มากวนข้าวทิพย์ <laughs> อย่างนี้วันนี้ก็ขอสวัสดีแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอ